สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube และเพจเกษตรเมืองช้างทุกท่านนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนเสาวรสไทนุงของ สวนเกษตรเมืองช้างของผมเองนะครับผมปลูกทั้งหมด100 กว่าต้นนะครับ จะมีชุด 20 ต้นนะครับที่ติดผลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยขายได้นะครับ หลักพันแล้วครับผม ขาย3โลร้อยนะครับผม3โลร้อยไม่รวมค่าส่งนะครับ นี่ครับพันอันนี้ก็ใกล้สุกแล้วครับผม ที่เห็นเยอะแยะมากมายเลยครับ เต็มเลยครับ ก็ทยอยเก็บ ไปหลายโลแล้วครับท่านผู้ชมครับ มีหลายรุ่นครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับ ก็ แรกๆนะครับ อย่างที่บอกคือผมต้องผสมเกสรนะครับ ผสมเกสรเพื่อให้ติดผลนะครับ ผลเลย ดกอย่างที่เห็นเลยครับผม พอช่วงนี้ผ่านไป 2-3 เดือนนะครับ ก็ลองปล่อยดูนะครับ ก็ เห็นมันติดเองนะครับ มันติดเองนะครับ ก็เริ่มมีแมลงที่จะมาผสมเกสรนะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับมากมายนะครับ ทยอยสุกนะครับ ก็ปลูกไปศึกษาไปเรียนรู้ไปนะครับ อย่างผลที่มันอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ ก็พยายามให้มันห้อยลง นะครับ พยายามให้มันห้อยลงไปข้างล่าง นะครับ ให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะอิสระแล้วผลเขาจะสวยนะครับ แต่ถ้าผลมันเกาะอยู่ข้างบนนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ สีไม่สวยนะครับ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะครับ ก็สามารถเก็บได้นะครับ ถ้าเราส่งก็เก็บได้เลยนะครับ ระหว่างทางที่ส่งไปมันก็บ่มสุกไปในตัวนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่เก็บนะครับ พรุ่งนี้เย็นๆนะครับ หรือพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ร่วงนะครับ มันก็จะร่วงของมันเอง อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเขาสุกนะครับ เขาจะร่วงเองนะครับ ก็เดินเก็บแบบนี้นะครับ ผม หน่วยมีตรงนู้นก็มีนะครับ ฉะนั้นผมก็จะเดินเก็บนี่ครับ มี นะครับ สีผิวดูครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ กับเสาวรสไทนุงนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ นี่ครับเยอะแยะมากมายนะผลเต็มเลยนะครับผม ตอนแรกเยอะกว่านี้นะเพราะอันนี้เราทยอยเก็บไปแล้วนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ อันนี้เพิ่งติดใหม่เห็นไหมครับ อันนี้ดอกเพิ่งบานนะครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับ แรกๆผมก็ผสมเกสรก็คือเด็ดเอาเกสรตัวผู้ มาแตะกับก้านชูดอกเกสรตัวเมียนะครับ แบบนี้ ป้ายป้ายป้ายนะครับ มันก็จะติดกันนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นการผสมเกสรช่วย นะครับ ก็นะครับ ตัวนี้ยังไม่ถึง1 ปีนะครับ ผมใช้คางยูคา นะครับ ค่อนข้างไม่ค่อยดีครับ ยูคามันจะผุง่ายนะครับ ผุง่ายนะครับ ฉะนั้น โครงไม้ไผ่จะดีกว่านะครับ ก็ศึกษาไปนะครับ ตามที่วัตถุดิบเรามีนะครับ ผมมีไม้ยูคานะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของไม้ยูคาก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ เราลงทุนไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นเราต้องคิดถึงเรื่องต้นทุนนะครับ นะอย่างต้นนี้ผลนี้ที่เห็นอยู่ข้างบนนะครับพยายามให้มันห้อย พยายามจับช่วยมันนะครับให้มันห้อยลงมาข้างล่างนะครับ หรือถ้าใบมันเยอะเกินไปนะครับเราต้องเด็ดใบออกบ้างนะครับให้มัน โปร่งนิดนึงนะครับแสงจะได้เข้าถึง นะครับป้องกันลดการเกิดโรค แมลงต่างๆนั่นเองนะครับ เนี่ยให้พยายามให้มีอิสระแบบนี้นะครับผม นี่ครับการปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะครับขอแค่เรา ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับสุดท้ายลูกก็จะดกอย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวป้าไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็รุ่นเดียวกันนะครับเราจะเห็นว่าดอกเข้าบานมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยผลก็ติดมาเรื่อยๆนะครับมีหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นร่มแบบนี้นะครับผมสามารถนั่งเล่นได้สบายนะครับ ร่มเย็นนะครับ ดูผลครับสีก็สวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับฉะนั้นถ้าลมแรงๆมาอาจจะทำให้มันหนักหักได้นะครับ ต้องหาอะไรค้ำดีๆนะครับเพื่อป้องกัน นะครับ นี่ครับผลสวยงามนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับมีหลายรุ่นนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับกับการปลูกเสาวรส พันธุ์ไทนุงนะครับ นี่ครับดอกก็ ห้อยตรงเตงนะครับ คือถ้าขยันก็มาผสมเกสรช่วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเด็ดเกสรตัวผู้มาแล้วก็มาป้ายกับก้านชูดอกนะครับก็คือเกสรตัวเมียนะครับมาป้ายทั้ง3ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ ก็ป้ายข้างล่างนี้นะครับ อันนี้คือการผสมเกสรนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้หมดครับผม ป้ายกับป้ายนะครับ เนี่ยแบบนี้อันนี้คือการผสมเกสรนะครับอีก3วันมันก็จะติดผลออกมานะครับผมแต่ถ้ามันร่วงก็คือมันไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ฮะถ้าแบบที่เห็นตอนนี้คือมันร่มเกินไปนะครับเราควรที่จะเด็ดใบออกบ้างนะครับ แต่งใบที่มันเก่าๆนะครับ ใบเก่าๆแล้วก็เด็ดออกนะครับให้แสงมันโปร่งอย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อจะลดการเกิดโรคนะครับ ก็เด็ดๆไปเลยครับเด็ดๆออกแบบนี้นะครับ มันจะแน่นเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับผม เนี่ยครับมันจะเห็นตรงนี้เนาะมันจะมีลูกมันอยู่ข้างในนี่แบบนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่เด็ดนะผลมันก็จะอยู่ข้างบนนะครับมันไม่อิสระคือมันถูกวางแน่นๆอยู่ข้างบนอ่ะ ฉะนั้นเรา นะครับต้องแต่ง นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เด็ดๆไปเลยครับผม เราไม่ได้ใจร้ายกับพืชนะครับ เราช่วยเขานะครับ นี่ครับเด็ดเข้าไปเลยนะครับ ให้มันโปร่งนิดนึงนะครับ ใบสามารถเอาทำเป็นปุ๋ยหมัก นะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นพอเราเห็นผลนะครับผลนี้ก็จะห้อยลงมานะครับนี่ครับ เหลือตัวนี้เราก็ลองดูนะครับว่ามันสามารถห้อยทางไหนได้บ้างนะครับ ก็ขยับให้เขานะครับนี่แบบนี้ครับ จะทำให้ผลก็สวยนะครับผม อันนี้ก็มันยังวางอยู่บนเชือกนะครับก็ขยับให้เขาหน่อยแบบนี้นะครับ ให้เขาอิสระนะครับผม ตรงนี้นะครับเห็นผลไหมครับอยู่2ผลนะ มันวางอยู่ข้างในนะครับก็ต้องช่วยเขานะครับ แบบนี้นะครับเด็ดไปเลยนะครับ ให้เขาอิสระนะครับก็ต้องระวังนะครับผมถ้าแรงเกินไปเดี๋ยวเขาจะหลุดนะครับ ขั้วเขาจะหลุดนะครับก็ค่อยๆค่อยๆขยับหามุมให้เขานะครับ นี่แบบนี้ครับผมตกมาแล้ว นะครับ ก็ยังมีหลายลูกนะครับที่เรายังไม่ได้ดูนะครับ ก็มีเวลาเราก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับกิจวัตรประจำวันนะครับผมก็ทำหลายอย่างนะครับก็ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับแต่เราต้องจับพืชหลักให้ได้นะครับ เราต้องมีพืชหลักให้ได้ของเรานะครับ เราจะสามารถหมุนเวียนกับการทำเกษตรผสมผสานได้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเควันนี้ก็ มาแชร์บรรยากาศ ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่อยู่ในภาคของการเกษตรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ